สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันหนูอีกแล้วค่ะ วันนี้นุกเอาเคล็ดลับสุขภาพดีๆนะคะ มาฝากกันอีกแล้วค่ะ หลายหลายคนนะคะ เป็นอาการเหล่านี้นะคะ ในเวลานอนตอนกลางคืนนะคะ นอนหลับอยู่ดีๆ รู้สึกแสบร้อนหน้าอกนะคะ มีอาการเหมือนอาเจียนนะคะ และรวมถึงนะคะ บางคนถึงขนาดปวดหลังนอนไม่ได้กันเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ก่อนไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ก่อนค่ะนั่นก็คืออาการกรดไหลย้อนนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะ อาการกรดไหลย้อนจะเกิดในภาวะตอนกลางคืนได้ค่ะ เช่นนอนหลับอยู่ดีๆ รู้สึกแสบร้อนหน้าอกนะคะ มีอาการอยากอาเจียนสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือกรดไหลย้อนโจมตีนั่นเองค่ะ รวมถึงบางคนนะคะ จะเกิดอาการปวดถึงข้างหลังเลยก็ว่าได้นะคะ บางคนถึงกับนอนไม่ได้เลยนะคะ ในตอนกลางคืน ซึ่งจะทำให้เกิดหลายๆโรคตามมาค่ะแต่นะคะวิธีเหล่านี้นะคะ หยุดได้นอกจากกินยาแล้วก็หยุดที่ตัวเรานี่เองค่ะ นั่นก็คือการนอนให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเราต้องเลือกท่านอนอย่างไรสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ ท่านอนที่ถูกต้องสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ ให้นอนตะแคงซ้ายนะคะ ซึ่งการนอนตะแคงซ้ายนั้นมีประโยชน์มากๆนะคะสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อน แต่นอกจากนะคะ ที่นอนตะแคงซ้ายมีผลมีประโยชน์ต่อคนเป็นกรดไหลย้อนแล้ว ยังมีประโยชน์ตัวอื่นอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อย่างแรกค่ะ การที่เรานอนตะแคงซ้ายนั้นจะช่วยลดอาการปวดหลังค่ะ เพราะการนอนตะแคงซ้ายจะส่งผลดีกับกระดูกสันหลัง และทำให้เราหลับสนิทได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น และตื่นมาตอนเช้าไม่รู้สึกปวดหลังหลายๆคนนอนผิดท่าทำให้ปวดหลังตอนเช้า ซึ่งสาเหตุหาไม่เจอด้วยซ้ำนะคะ วิธีนี้ช่วยคุณได้แน่นอนค่ะ สองค่ะ การนอนตะแคงซ้ายนั้นช่วยระบบย่อยอาหารให้ดีขึ้นค่ะการนอนตะแคงซ้ายช่วยกระเพาะอาหารและตับอ่อนอยู่ในที่ที่ถูกต้องค่ะ และยังช่วยให้ของเสียเคลื่อนที่จากลำไส้ใหญ่ค่ะ เพื่อเข้าสู่ลำไส้ใหญ่เพื่อขับถ่ายอย่างเป็นปกติในตอนเช้านั่นเองค่ะ ไม่มีปัญหาท้องผูกตามมานั่นเองค่ะ ข้อต่อไปค่ะ เหมาะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์มากๆนะคะ สำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่นะคะ ถ้านอนตะแคงซ้ายจะช่วยมดลูกไม่บีบตัวค่ะ และเพิ่มการไหลเวียนของเลือดนะคะ อย่าไปยังมดลูกและทารกในครรภ์นั่นเองค่ะ สุดท้ายค่ะ กรดไหลย้อนนั่นเองค่ะ จะทำให้กระเพาะอาหารและน้ำกรดอยู่ต่ำกว่าหลอดอาหารขณะที่นอนหลับ ทำให้ไม่เกิดอาการกรดไหลย้อนกลับและที่สำคัญนะคะ ถ้าเป็นนานๆ กรดไหลย้อนก็จะทำให้เป็นมะเร็งหลอดอาหารได้ค่ะ ก็ลองไปทำดูนะคะ กรดไหลย้อนแก้ได้ด้วยตัวเองนอกจากยาค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าเคล็ดลับสุขภาพนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ